เคลื่อนไหวหลังกันต์โดนกระหน่ำ แจงชัดเรื่อง แน็ก อาเธอร์ และโฟกัส ความจริงทั้งหมดเป็นแบบนี้เอง ครั้งนี้พลอย ขออนุญาตพูดช่วงนี้ยอมรับว่ากันต์มีเรื่องให้เครียดหลายเรื่อง มีปัญหาส่วนตัวและเรื่องสุขภาพ แต่เขาพยายามทำงานให้เป็นปกติ จริงๆเขาต้องเตรียมตัวผ่าตัดแล้ว แต่แค่ยังหาคิววันที่ไปผ่าตัดนอนพักฟื้นยังไม่ได้ จึงได้ทำงานกินยาแก้ปวดไปก่อน แต่ทั้งหมดนี้คงได้เอาเรื่องสุขภาพมาเป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะ และไม่ได้เอามาเป็นข้ออ้างเพื่อแก้ตัวอะไรนะคะ